ตอนนี้ยามเย็น 5 โมงแล้ว 6 โมง ใกล้จะมืดแล้ว เขาเล่นเปตองอยู่เลย
ก็จะดันลูกเฉยๆ ยังตีตัวเอง
นี่ครับ สนามเปตองใหญ่อยู่แถวบ้านผมเอง นี่ผู้ใหญ่ครับ นี่ผู้ใหญ่วิทย์
เฮ้ย กูนำอยู่
ผมนำแหม
นำ ก็เมื่อกี้กูชนะอยู่หนึ่งลูก
ผม
จะหล่อนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
กูชนะอยู่ กู
ว้าย อย่า ลูกผมลูกท้าย
ชมดูยามดีหลายสายครับ
เขาได้ลูกนึง เขาได้ลูกนึง
ก็
ยังไงเนี่ย
ไม่เล่นแล้ว
อยู่
เดี๋ยวอะ อบต. โกง
ครับ
คนเลย
ตีลูกแตกเลยถอย
เอา เอาเลย
อะไร
มืดแล้ว ใกล้มืดแล้ว
นำแล้วอ่ะ 2-0 3-0 แล้ว เฮ้ย สอง สอง
สาม สาม สาม
สามแล้ว
อะไรก็มันเริ่มจากหนึ่ง
วิวสวยไหม
สองว่าสามอ่ะ
วิวสวย สองว่าข้าง
อ้าว มาบังทำไมเนี่ย
ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วย แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้ว
ว่าคุมลายแล้วปะ
กิ่วเกี้ยว สวัสดีครับ